สนใจค่ะอยากเรียนรู้นะคะ มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาในช่องนกน่ะ เยอะมากๆนะทุกคนนะคะไม่ว่าจะแบบขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีขอเรียนรู้หน่อยนะสอนพี่หน่อยนะคะยินดีมากค่ะเพราะฉันก็เลยแบบมาทำคลิปตรงนี้บอกให้ว่าจะต้องทำไงบ้างอย่างแรกค่ะตั้งใจฟังก่อนนะนะงานเนี้ยนะคะคืองานนายหน้าออนไลน์ผ่านแอปช้อปปิ้งนะคะเราไม่ต้องสต็อกโอเคไหม ไม่ต้องมานั่งแพ็คนั่งส่งค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าขายไม่เก่งก็ไม่ต้องกลัวใช้โทรศัพท์ออนไลน์ไม่เก่งก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่เนี้ยมีระบบในการขายแทนเราเราไม่ต้องมานั่งขายเองโอเคไหมคะทีนี้สำหรับคนที่อยากเรียนรู้นะคะนกขอส่งให้เฉพาะคนที่แบบมีความตั้งใจจริงๆแล้วก็คือต้องการรายได้จริงๆนะเหมาะสำหรับคนที่จริงจังตอนนี้คือชีวิตแย่อยู่อาจจะตกงานว่างงานมีเวลา นะคะอยากจะเข้าไปเรียนรู้ไปจดวิธีการทำเพราะความรู้เท่านั้นทุกคนที่จะสามารถทำให้เรามีความรู้ในการเอาไปลงมือทำได้นะคะเดี๋ยวนกให้ดูกำไรของเมื่อวานค่ะเพื่อนๆนะคะวันเดียวอ่ะอันนี้คือกำไรวันเดียวที่ได้มาเมื่อวานนะทุกคน สามหมื่นบาทนะคะสามหมื่นเลยอะทุกคนคือมันเยอะมากแต่ว่าเราเนี่ยตอนนี้คือตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นแต่เราตื่นเต้นกับคนใหม่ที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะไปเรียนรู้ไปจดแล้วทำให้เขาคือเกิดเขาเกิดกำไรเขาเกิดรายได้ตอนเนี้ยบางคนได้วันละอ่ะสามร้อยนะคะ หกร้อยแปดร้อยบางคนได้พันสองพันสามพันเราดีใจกับเขาด้วยที่เขาแบบได้ให้โอกาสตัวเองไปเรียนรู้ไปจดวิธีการทำแล้วออกมาทำจริงๆเชื่อมั่นจริงๆว่าเฮ้ยฉันทำได้เพราะว่ามีคนอื่นทำได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะคนไหนเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะคิดว่าตัวเองทำได้ ค่อยทำ นะคะคนไหนเรียนรู้แล้วคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไร นะคะก็ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตกงานเราแย่เราจะกลับมาทำได้ไหมได้นะแล้วแต่เราแต่นกเป็นคนหนึ่งที่วันนั้นคือนกตกงานแล้วก็เป็นหนี้เยอะด้วยนะคะก็เลยเอาตัวเองอ่ะไปเรียนรู้ไปจดเพราะว่านกไม่มีช่องทางอื่นไม่มีช้อยอื่นให้ตัวเองอ่ะ เลือกนะคะที่จะสามารถหาตังมาดูแลครอบครัวหรือว่ามามาช่วยตัวเองได้อะทุกคนนะเพราะฉะนั้นน่ะนกก็เลยสละเวลาเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ไปจดจนรู้เทคนิควิธีการทำแล้วว่าวันละพันสองพันทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากจะไปเรียนนะ